สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ จักรวาลกำลังเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคมาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงบ้างคะเจแอนนา Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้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  ใบแรกป้าบ ว้าว The Hierophant สายปฏิบัติ สายพลังบุญ เฟิร์สพูดเลยว่าช่วงนี้ Energy แบบ Divine Support มากนะคะ เปิดมาใบแรกก็สวยไปเลย สวยมาเลย Divine Support คือถ้าในช่วงนี้ไม่ค่อยปฏิบัติอะ ใบนี้ขึ้นมา ต้องแบบเริ่มแบบปฏิบัติทำบุญ ทำสมาธิ สวดมนต์อะไรก็ว่าไปนะคะ เพื่อเพิ่มพลัง Divine จะได้ support คุณมากขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้แบบเกื้อหนุนมากขึ้นนะคะ Energy นี้เข้ามาไม่ธรรมดา ต่อไปจ้ะ ใบแรกจ้ะ อ้าว Five of Swords นะคะ เป็นช่วงของการสับสน มันอาจจะมีความสับสนอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดต่อ ใบบนนะเจ้ มับ ว้าว โอเคนะ Four of Wands เฟิร์สรู้สึกว่ามันเรื่องของทางกายภาพอะค่ะ เรื่องงาน เรื่องของ ทางบ้านหรืออะไรเงี้ย มันมีความมั่นคงมากขึ้น เรื่องงาน เรื่องอะไรมันเหมือนแบบ มีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ ไอ้ความสับสนเนี้ยอาจจะเป็นความสับสนภายในใจก็ได้ หรือจิตใต้สำนึกหรืออะไรสักอย่างอะ กำลังบ่งบอกตัวคุณอยู่ว่าเนี่ย ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเราสับสนนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เจ้ต่อค่ะ มับ Three of Wands หนึ่งเหรียญจ้า เป็นช่วงของการแบบ ขับเคลื่อนไปข้างหน้า การมองถึงอนาคตอันไกล คือแบบตัวคุณเองอะเหมือนแบบวางแผนหลายๆสิ่ง everything จริงกับเบลไว้ในตอนเนี้ย มันอาจจะมีความสับสนพะวักพะวงขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากที่เฟิร์สเห็นเนาะ energy ของคุณในช่วงเนี้ยคือ energy ดูดซับค่ะ energy ของดูดโชคลาภก็ได้นะหนึ่งเหรียญเนี่ย หลายๆคนอาจจะเพิ่งได้รับของขวัญมา ได้รับของขวัญจากจักรวาลมาก็ได้ หรืออาจจะกำลังได้รับก็ได้ เป็น energy ที่มีความแบบ มีเรื่องดีๆเข้ามา มีข่าวดี ข่าวใหญ่โชคใหญ่เข้ามานะคะ แล้วตัวคุณเองเหมือนมันมีการแบบมองไปข้างหน้า มีการคิดที่แบบว่าอยากจะขยับขยายในสิ่งที่เป็นอยู่อะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนทำงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเนาะ อยากจะแบบมีการขยับขยายมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ใบแรก มับ Six of Cups นะคะ เป็น energy ที่มีความละมุนนะ เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะมีการที่ได้สะสางงานเก่าๆก็ได้ ได้นึกถึงเรื่องเก่าๆ ได้พบปะเพื่อนเก่า หรือคนเก่าๆ หรืออะไรเงี้ย หรือเป็นเรื่องที่แบบเหมือนคุณได้ หวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ทบทวน เป็น energy ของแบบ เขาเรียกอะไร ความ innocent ก็ได้นะ ความเป็นเด็ก เหมือนกลับไปแบบ นึกถึงเรื่องราวตอนเด็กๆอ่ะ มันเลยทำให้แบบ เนี่ย ใน ณ ตอนเนี้ยที่ใช้ชีวิตอ่ะ อาจจะเพิ่มความ innocent ให้กับตัวเอง ความละมุนก็ได้ กลับมาใช้แผนแบบเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะ get หรือเปล่านะ นั่นแหละ เอาประมาณว่าความ innocent ละกัน ดึงความ innocent ขึ้นมาก็ได้ หรือเป็นการที่ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คุณจะต้องแบบนึกถึงหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะ อ่ะต่อค่ะเจ้ ใบบน ตัวคุณเองอ่ะ เฟิร์สคิดว่าเรื่องสับสนเนี่ยแหละ ไอ้ความสับสนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณได้เจอมาหรือแบบค่อนข้างก่อนหน้านี้อาจจะงานเยอะก็ได้ เป็นช่วงของการงานเยอะ หรือว่า Five of Swords กับ Nine of Cups เอ้ย Nine of Wands Nine of Wands เนี่ยมันเป็น energy ที่ คนที่แบบเหมือนแก่ประสบการณ์ แบบเหมือนเจออะไรมาเยอะอะ ผ่านอะไรมาเยอะอะ ณ ตอนเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณเองมีความแข็งแกร่งแบบพอสมควรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรนะ ตอนเนี้ยคุณเอาอยู่อะ พร้อมไฟ เป็น feel แบบพร้อมไฟนะ ถึงแม้จะสับสน อ่ะ เจ้ขอเพิ่มค่ะ ใบบน ปึ๊บ ว้าว หลายๆคนเพิ่งมีการประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมาก็ได้ ได้รับชัยชนะกับบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่ทำเนี่ย สิ่งที่แบบเหมือนว่าวางแผนมาก่อนหน้าเนี้ย มันมาถูกทางเว้ย มันเหมือนแบบมันเห็นผลน่ะ มันเห็นผล มันเหมือนแบบเริ่มก่อร่างสร้างตัวเนาะ เนี่ย สี่ 4ไม้เท้ากับ6ไม้เท้าเนี่ยค่ะ มันขึ้นมาด้วยกันแสดงว่าตัวคุณเองหรือหลายๆคนนะถ้ายังไม่เจอเฟิร์สคิดว่าเนี่ยเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกแบบเหมือนได้รับชัยชนะกับบางเรื่องก็ได้ จากที่ก่อนหน้านี้เจออะไรมาแบบหลากหลายอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานจะต้องแบบงานเยอะงานแยะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่กับสิ่งที่มันคุณไม่ชอบก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบคุณมีการแบบเหมือนเลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง แล้วเส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่แบบจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ขออภัยนะคะถ้าเสียงหมาแทรกไป น้อง ไม่เอาลูกเสียงดัง <laughs> ห้ามไม่ได้หรอก อ่ะต่อค่ะ ปุ๊บ 4ถ้วยหลายๆคนมีความชั่งใจอยู่ ยังเหมือนชั่งใจยังนึกอยู่เนาะว่า จะเอายังไงต่อดี บางคนอยู่ในช่วงของการเลือกเส้นทางอยู่ในช่วงของการวางแผน ว่าจะเอายังไงต่อดี บางคนมีแผนแล้วแหละ แต่ว่ากำลังชั่งใจอยู่ เพราะว่ามีโอกาสแบบเข้ามา หลายๆคนเจอโอกาส หลายๆสิ่ง everything jingle bell ไม่ใช่ ทำไมชอบพูดคำนี้จัง หลายๆอย่าง มีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามา หยิบยื่นมา เป็นโอกาสดีๆ แต่ว่าตัวคุณเองอะไม่แน่ใจว่ามันจะดีจริงไหมสำหรับตัวคุณเองนะคะแต่บางพลังงานก็เลือกแล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น energy ที่แบบเหมือนคุณ มีการ กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อค้นหาคำตอบบางสิ่งบางอย่าง การทำสมาธิเพื่อพบคำตอบก็ได้นะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ ขอตัดหน่อย ปึ๊บ อ่ะ อันนี้สุ่ม ว้าว 1ถ้วย Energy ดีมากค่ะ Energy fulfill สุดท้ายก็คือจบสวย 1เหรียญ 1ถ้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นข่าวดี เป็นอะไรที่แบบ เป็นการเติมเต็ม feeling อะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดรู้สึกนอย เบื่อ เซ็ง หมดไฟ ไม่อยากจะทำอะไร คุณจะมี energy ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา เร็วๆนี้หรือณตอนนี้ก็เป็นได้นะคะ กำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจ บางคนมีโชคมีลาภด้วยในช่วงนี้ เฟิร์สพูดเลย energy แบบ energy support แต่มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะ พลังงานเราด้วย ไม่ใช่แบบเราฟังคลิปปุ๊บ แล้ว energy ดีปุ๊บ แล้วแบบ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่สิ พอเรา เขาเรียกเหมือนจะต้องคอยรักษา energy ดีๆของเราไว้อะ คอยแบบรู้ให้ทันสภาวะของตัวเองอะ ไม่ให้ตัวเองจมดิ่งกับอะไรนานๆ สมมติมีฟีลเบื่อขึ้นมาใช่ไหม ก็เบื่อแบบปล่อยให้ตัวเองเบื่อซมหรืออะไรเงี้ยอยู่เงี้ย เหมือนจะต้องปลุก ค่อยๆปลุกดึง energy ตัวเองขึ้นมา ให้แบบมีความกระตือรือร้น ให้มีความกระปรี้กระเป๋านะคะ ประมาณเนี้ย แล้วเนี่ย เฟิร์สคิดว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเข้ามาให้ทำให้คุณ fulfill แล้วตรงกับไพ่โชคลาภด้วย ไพ่ความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แต่เฟิร์สคิดว่าน่าจะมีเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณใจฟูก็ได้ ใต้สำรับเป็น Four of Swords ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะมีการที่ได้ปล่อยวางกับบางเรื่อง หรือมีการเยียวยา มีสถานการณ์แบบชีวิตอะมันหยุดชะงัก มันแบบอะไรอะไรมันก็นิ่งไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มแบบคุณเห็นอะคุณเห็นด้วยตาของคุณเอง คุณเห็นด้วยความรู้สึก หรือเห็นด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเองจากก่อนหน้านี้รู้สึกว่าถ้ามันนิ่งก็ให้นิ่งไปถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้แบบอะไรมากมาย ไม่ได้กระตกกระตากอะเขาเรียกว่าอะไรอะตระหนักแต่ไม่ตระหนกเป็น feel ที่แบบตระหนักตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะหนึ่งเลยอะตัวคุณมี divine support มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนคอยนำทางคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะสับสนอยู่บ้าง แต่ว่าคุณก็กลับมาได้อะเกือบหลับแต่กลับมาได้ feel นั้นนะคะเป็น energy ที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ประสบการณ์แก่กล้ามากๆนะคะ เร็วๆนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ กับข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหรือโชคลาภหรือเรื่องที่ทำให้ใจฟูเข้ามา <coughs> มีเสียงหมาทะเลาะกันด้วย โอเค ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะว่า น้อง ต่อไปเรามาดูกันต่อว่า จักรวาลกำลังจะ <laughs> โอ้ยลูก เสียงดังมาก มานี่กินขนม กินขนม โรเล็ก อุ้ยทุกคนขออภัยค่ะ เฟิร์สลืมกดหยุด ไม่เป็นไรหรอกเนาะ กดหยุดตอนนี้ก็ไม่ทันละ จักรวาล ขออภัยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเฟิร์สมา โอเคค่ะทุกคน ต่อไปเรามาดูกันว่า จักรวาลกำลังเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณนะคะ เฟิร์สขอใช้เป็น อุ้ย <laughs> มือลั่น ขอใช้เป็นไพ่ยานโลกนะคะ มาดูกันว่าจักรวาลกำลังจะเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณบ้าง คือไพ่แบบหนาเยอะมาก จักรวาลกำลังเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณใบแรกนะคะ ว้าว ธาตุทองเงินสมบูรณ์ อุ๊ย เริ่มอิดแล้วนะ เริ่มอิดแล้วนะ กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย ธาตุทองเงินสมบูรณ์นะจ๊ะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความแข็งแกร่ง ความเหนียวแน่น อะไรก็ว่าไป อ่ะ ต่อ แคล้วคลาดค่ะ เมื่อกี้ว่าทุกคนมี ว้าย คู่ทรัพย์มาจ้า ใครโสดพูดใครโสดพูดเลยนะคะ <laughs> เม้นมาเลยเดี๋ยวนี้ สิ่งที่จักรวาลการจะเหวี่ยงมาคือคู่ทรัพย์ คู่สร้าง คู่สม คู่บารมีที่มาช่วยกัน support นะ แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกัน แล้วเวลาที่แบบเหมือนแบบคุณเจออ่ะ มันจะเป็น feel ที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้วบูมอะ get ไหมมันจะเป็น feel ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วบูม แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยแคล้วคลาดมาเสมอนะเฟิร์สคิดว่าแบบเหมือนจะแย่จะแย่ก็เหมือนมีอะไรมาดึงขึ้นอะด้วยความดีที่คุณทำหรือว่าจิตใจของคุณหรือตัวคุณนั่นแหละเฟิร์สคิดว่าบุญที่คุณได้สร้างสมมาทำให้คุณได้แคล้วคลาดจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วเนี่ยณตอนเนี้ยอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ สำหรับคนที่โสดมานานหรือว่าสำหรับคนที่โสดอยู่ตอนเนี้ยคุณอาจจะได้เจอคู่ที่แบบเข้ามา support ก็ได้นะคะถึงเป็นคู่ซับเนี่ยโว้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อิดนะ <laughs> อะอะไรอีกคะที่จักรวาลจะเหวี่ยงมา อโหสิกรรมเอ๊ะเกี่ยวอะไร ก็ให้ไพ่แนะนำไปในตัวเลยเนาะ จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงอะไรเข้ามาคะ ขอชัดๆหน่อยค่ะท่าน ปึ๊บ สร้างโอกาสมีไพ่มีรูปลอตเตอรี่เด้ออะไรยังไง <laughs> ทุกคนต้องซื้อติดไว้นะคะเนี่ย เฟิร์สแบบไม่ได้แบบว่าอยากให้แบบไปเล่นอะไรเยอะๆนะหมายถึงอะเปิดโอกาสอย่างน้อยเนาะลอตเตอรี่สักใบสองใบอะไรเงี้ยไว้พอกรุบกริบหอมปากหอมคอถ้าคนจะถูกยังไงก็ถูกถูกไหมซื้อน้อยก็ถูก ถ้าคนจะแบบไม่ถูกอะซื้อต่อให้ซื้อเยอะก็ไม่ถูกถูกต้องไหมคะทุกคนอันนี้ก็เนี่ยหรืออีกอย่างหนึ่งมันหมายถึงการสร้างโอกาสให้กับตัวเองการเปิดช่องทางต่างๆ การลงมือทำเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะแล้วก็ไพ่อโหสิกรรมเนี่ยเฟิร์สมองว่าอันเนี้ย เราต้องคอยสำรวจตัวเองนะว่าเราอ่ะเคยแบบเหมือนมีความผูกติดอะไรกับใครไหมนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้แบบอโหสิกรรมบ่อยๆไม่ว่าเราจะเคยไปสร้างสัญญาโดยความคิดก็ได้บางทีเราเผลอไปคิดไม่ดี หรือใจเราความรู้สึกเราเผลอไปรู้สึกไม่ดีอ่ะอันเนี้ยก็เป็นการสร้างสัญญาแบบ ละเอียดอ่ะเฟิร์สคิดว่ามันเป็นแบบละเอียดนะอันนี้ความเข้าใจของเฟิร์สแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครมีมุมมองอะไรแบบไหนก็มาอธิบายเพิ่มเติมกันได้นะคะแต่เฟิร์สคิดว่าเนี่ยไอความ ไม่ว่าเราจะเคยคิดไม่ดีถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบไปสร้างสัญญาโดยที่เราไปแบบด่าเขาหรือไปหาเรื่องหรือไปทะเลาะหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นความคิดของเราที่เราเคยรู้สึกไม่ดีหรือคิดไม่ดีก็ตามหรือเคยแค้นหรือเคยไม่ชอบขี้หน้าหรือเคยแบบอะไรแบบเนี้ยเฟิร์สคิดว่ามันเป็นสัญญาที่มันละเอียดอะที่แบบบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เราอาจจะถือตัวหรือแบบอิจฉาโดยที่ไม่รู้ตัวหรืออะไรก็ตามอะอันเนี้ยก็ค่อยแบบค่อยๆเคลียร์พลังงานตรงนี้อโหสิกรรมให้กันและกันแล้วมันจะทำให้พลังงานของคุณอะมีแต่ความแบบ บริสุทธิ์มากขึ้นพลังงานคุณจะดีมากขึ้นนะคะ อะไรต่อคะโอ๊ย วาจารุนแรง <laughs> เดี๋ยวนะ ทุกคนใครยอมรับมาเดี๋ยวนี้ มีใครชอบพูดจาแบบตรงๆหรือเปล่า พูดจารุนแรง อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดด้วย เพราะว่าบางทีเราอะ บางคนละกัน เจตนาคือเจตนาดีใช่ไหม แต่คนฟังอะ ฟังแบบเขาเรียกอะไร เหมือนฟังแบบพลิกไปอีกแบบนึงอะ ฟังแบบว่าเราอาจด่าเขาหรือเราไปสอนเขาอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงเจตนาตรงนั้น ก็ให้ระวังเรื่องของวาจาก็ได้นะคะ บางทีก็แบบเราก็พูดอ้อมๆ หรือไม่ต้องพูดตรงก็ได้ หรือไม่พูดเลยยิ่งดี เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ต้องการให้เราแบบไปสอนไปอะไรแบบเนี้ย อันนี้แบบมันขึ้น มันปิ๊งแวบขึ้นมานะคะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะ ที่ไพ่แบบเตือนไพ่แนะนำนะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงอะไรเข้ามาคะ หนึ่งละ เหวี่ยงทรัพย์ เหวี่ยงคู่ทรัพย์ แล้วก็เรื่องของการเงินการอะไรเงี้ย มันดีขึ้น อ่ะ ต่อค่ะ หมับ ภาพลวงตา แล้วก็ระวังเรื่องของภาพลวงตา ภาพมายา บางทีอ่ะ เราอาจจะติดกับดักตัวเองก็ได้ ติดกับดักความคิด ความรู้สึกอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง บางทีเราแบบเผลอคิดลบโดยที่เราไม่รู้ตัว แบบเวลาที่เราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม บางทีมันเป็นภาพลวงตา เป็นภาพมายาที่เราตัวเราเองเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเนี่ยเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากตัวเราทั้งนั้น มันเกิดจากความคิดของเรานะคะ อ่ะต่อค่ะ หมับ ผูกพัน อ้าว ยังไง ต่อ ทุเลา อ้าย อ่ะ เอาผูกพันก่อน ตรงกับคู่ทรัพย์พอดี เฟิร์สคิดว่า คนที่คุณจะเจอ อันนี้เป็นแยกเคสเลยนะ อาจจะไม่ทุกคนนะ เพราะว่าเฟิร์สคิดว่าน่าจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาฟังก็เป็นได้นะคะ หรือว่าคนโสดหรืออะไรเงี้ย คือแตกต่างกันไป คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะช่วยกันเสริมเข้ามากขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนคนที่แบบ เหมือนแบบคนโสด แล้วกำลังจะเจอใครหรือเจอใครหรือคุยกับใครอยู่อะ เฟิร์สคิดว่าเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนมีความผูกพันกันแบบลึกซึ้งก็ได้ มีความผูกพันกันแบบแปลกๆ เหมือนแบบเคยเป็น อ่ะ ไม่แน่นะ เพราะว่าเฟิร์สเคยอ่านเรื่องนึงเนาะ เราจะข้ามเวลามาพบกันอะไรสักอย่าง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับภพชาติอะ ที่แล้วอะ แล้วเฟิร์สรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็แล make sense อยู่เนาะ อยู่เนาะ เนาะ แค่อยู่เนาะ เนาะ แต่ว่าตัวเฟิร์สอะ เฟิร์สเชื่อนะ แต่ว่าเฟิร์สไม่รู้ว่า อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังของทุกคนนะคะ แต่ละคนนะอาจจะไม่ได้แบบเคยเป็นสมมติ ชาติเนี้ยอยู่ดีมาเป็นคู่กันอะ แต่จริง ภพชาติก่อนอ่ะอาจจะเป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่กันมาก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครเคยแบบรู้เรื่องพวกนี้ลองมาคอมเมนต์กันคุยพูดคุยกันได้นะคะเฟิร์สคิดว่าอ่ะชาติที่แล้วเราเคยเป็นสามีภรรยากับคนนี้ชาตินี้มาเป็นพ่อเป็นแม่กันอะไรเงี้ย ก็มีนะนะคะในหนังสือพูดไว้อย่างนั้นหรือถ้าทุกคนสนใจฟังอ่ะทุกคนลอง search ใน YouTube มีหนังสือเสียงมีคนมาทำหนังสือเสียงปกสีแดงๆนะคะเราจะข้ามเวลามาพบกัน ประมาณนี้พิมพ์ว่าหนังสือเสียงเราจะข้ามเวลามาพบกัน คือเพลินมากดีมากทุกคนต้องไปฟัง แล้วทำให้เราได้ตื่นรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะเหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้นเขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแบบ ไปฟังเองแล้วกันถ้าอยากฟัง <laughs> เดี๋ยวสปอยมากแล้วเดี๋ยวไม่ไปฟัง <laughs> อ่ะสุดท้ายค่ะสุดท้าย ใบสุดท้าย จักรวาลจะเหวี่ยงอะไรเข้ามาอ๋อลืมพูดอันนี้ทุเลาจ้าทุเลาด้วยกันทุกคนเห็นไหม <laughs> ก็คือเฟิร์สคิดว่าใครที่เนี่ยตอนนี้เหมือนแบบเรื่องหนี้สินยังหนักหน่วงเนาะเฟิร์สคิดว่าเนี่ยทุกอย่างมันจะเบาลง เดี๋ยวมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเตรียมไว้เลยนะคะทำ energy ดีๆมีความสุขคิดซะว่าคุณได้รับไปแล้วคิดซะว่าณตอนนี้ถ้าสมมติติดหนี้เยอะมากๆติดหนี้อยู่แบบเยอะมากก็ค่อยๆปรับ energy ให้แบบเป็น feel ที่แบบตอนนี้ฉันได้รับมันมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะคุณจะได้รับอย่างแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทุเลาลงอย่าไปเครียดอย่าไปแบบไอ้นี่ไปก่อนคิดแบบอย่าเอาความเครียดมาทำให้พลังงานเรา drop ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะต่อค่ะใบสุดท้ายนะจ๊ะ หมับเขาให้ดีกว่าเดิมแม่ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณอาเอ้ยคุณป้าคุณอา <laughs> คุณป้าคุณอาก็มาเว้ย แต่ละอย่างอะใต้สำรับเอ้ยไม่เอาใต้สำรับนี้มันเป็นใต้สำรับอันเดิมเฟิร์สสับไม่ละเอียด มีอย่างนี้ด้วย อ่ะขอใต้สำรับใหม่นะอันนี้แบบให้ทุกคนเห็นเลยนะว่าเฟิร์สสุ่มเอาฟึบฟึบ อ่ะอันนี้นะ1 2ฟึบใต้สำรับเพ่งพินิจอ่ะไม่ว่าใครจะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อะค่ะก็คือใช้เวลาฝึกฝนตั้งใจใครที่ทำสมาธิฝึกสมาธิอยู่ทำต่อไปนะตอนนี้คุณมาถูกทางแล้วมันเป็นการที่ต้องฝึกฝนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามธุรกิจหรืออะไรก็ตามการเรียนรู้หรือสายอาชีพสายงานใดก็ตามนะตอนนี้ไพ่มา confirm นะจักรวาลมา confirm ว่าสิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้วนะตั้งใจและฝึกฝนต่อไปค่ะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิมคนที่โสดคนที่ดึงดูดคู่คุณก็จะเจอคู่ที่ดีแต่พลังงานอยู่ที่พลังงานเราด้วยพลังงานเราเป็นยังไงเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาเราเห็นคุณค่าในตัวเองเรารักตัวเองเราก็จะเจอคนที่เห็นคุณค่าเราแบบนั้นเหมือนกันเราทำกับตัวเองยังไงเราก็จะคนที่เข้ามาก็จะทำกับเราแบบนั้นเหมือนกันเรามองตัวเราเองยังไงเราเข้าใจตัวเราเองยังไงคนอื่นก็จะมองเราแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตัวคุณจะแคล้วคลาดนะตอนนี้เหมือนพลังบุญช่วงนี้เยอะหลายๆคนถ้าไม่ได้ปฏิบัติก็มาปฏิบัติหรือหลายๆคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วทำสมาธิเพิ่มพลังบุญให้กับตัวเองอยู่แล้วก็ทำต่อไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวภาพลวงตาภาพมายาที่ตอนนี้เรากำลังเหมือนแบบสมมติว่าตอนนี้เรากำลัง มองไม่ออกอะว่าเราจะไปทางไหนเราสับสนอยู่อะเดี๋ยวทุกอย่างจะกระจ่างแจ้งมากขึ้นทุกอย่างจะกระจ่างแจ้งด้วยหนึ่งเลยด้วยตัวคุณเองด้วยพลังงานของคุณเอง energy ของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ ตามบางคนตามลำดับบางคนที่มีความเพียรในการฝึกบางคนนู่นนี่นั่นแบบเหมือนตั้งใจมากๆกับการแบบการฝึกจิตการดูแลตัวเองการอะไรก็ตามมันจะมีความก้าวกระโดดนะคะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปมีวาระของแต่ละคนนะคะก็ จบยัง <laughs> อ่ะ ส่งท้ายด้วยไพ่ Angel แล้วกันเนาะทุกคนพอกรุบกริบหอมปากหอมคอ คือแบบเหมือนคอแห้งด้วยอ่ะ ทุกคนพอจะสัมผัสได้ถึงความคอแห้งของเฟิร์สใช่ไหมพูดเยอะไง อ่ะ Angel มีข้อความอะไรอยากจะส่งถึงทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ ใบแรกหมับเขาให้909ไม่มีอะไรต้องกังวลใช่enjoy ตอนนี้ปรับ energy enjoy ค่ะ มีความสุขไม่ต้องกังวลว้าวมาอีกแล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลยคลิปปาฏิหาริย์ไปฟังกันได้คลิปปังมากนะคะไปย้อนฟัง8888เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการอ่ะใครดูมาถึงตอนนี้กดเลขพิมพ์เลข888น้อมรับไว้ก็ได้นะคะ ต่อจ้ะ หมับเขาให้1331อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลยอ่ะเรื่องไหนที่มัน toxic เรื่องไหนที่มันแบบคุณคิดว่ามันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยต่อใจอ่ะนะคะอย่าเสียเวลากับเรื่องนั้นอีกเลย อ่ะต่อไปค่ะ111อย่าคิดมาก มีใครคิดมากอยู่คะอุ๊ยกระเด็นออกมาเลยเอาใบนี้ก็ได้80ทุกคนไม่รู้คลิปมันตัดไปตอนไหนอ่ะเฟิร์สเปิดมาถึงนี่แล้วอ่ะ เอาเป็นว่านี่นะคะเฟิร์สจะอ่านไล่เลยนะไม่มีอะไรต้องกังวลอันนี้น่าจะผ่านไปแล้วมั้งอย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลยอย่าคิดมากจงเรียกสติกลับคืนมาอันนี้8888ทุกคน confirm ใบนี้ด้วยนะคะ พิมพ์ confirm ใต้คอมเมนต์8888รับพลังงาน1114เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว888สำเร็จเร็วได้ทำไมต้องสำเร็จช้าคือเนี่ยเมื่อกี้กำลังแบบเฮอ่ะเฮอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าคลิปมันผ่านไปนานหรือยังเนาะมันตัดไปเพราะว่าแบตมัน 20% อะค่ะทุกคนนะคะก็ เลือกเอาว่าจะพิมพ์8ไหนกับ8ไหนแล้วก็2288รักตัวเองให้มากกว่านี้อันเนี้ยเป็นจุดแบบที่สำคัญเลยนะคะ คือเราต้องรักตัวเองให้เต็มที่ก่อนเติมเต็มให้ตัวเองก่อนเราถึงจะ พลังงานความรักของเรามันจะไปแบบไปกระจายสู่คนรอบข้างของเราเองแต่เมื่อไหร่ที่เราด้อยคุณค่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเราไม่รักตัวเองมากพอ นะคะ พลังงานเราก็จะ drop อะเฟิร์สก็อธิบายไม่ถูกเนาะ อ่ะ อีก2ใบเนาะ แล้วปิดคลิปแล้ว ชึบ 1666 จะฝืนสถานการณ์ไปถึงเมื่อไหร่ สถานการณ์ไหนที่คิดว่า มันไม่โอเคอะมันเหมือนคาราคาซังมานานแล้วอะก็ไม่ต้องฝืนค่ะทุกคนยอมจำนน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรที่รอคุณอยู่ มีอะไรที่ดีกว่าเดิมอะรอคุณอยู่นะคะเหมือนไพ่กำลังจะบอกกับบางพลังงานที่เปิดเข้ามาดู ผีเสื้อเนี้ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ the best version ก็ได้ ไปสู่ตัวตนที่ดีกว่า สู่จุดที่ดีกว่านะคะ ใบสุดท้ายค่ะขอสวยๆ อ้าวใบนี้มาได้ไงเนี่ย ใบสุดท้ายขอสวยๆจ้า หมับเขาให้ 1999 ก็ไม่ได้แย่นะ บอกขอสวยๆหน่อย ก็ไม่ได้แย่นะ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ